สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่วัดป่าศรีมงคลนะครับ อยู่ ที่อุทุมพรนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ก็ วันนี้ผมจะพามาส่องขันน้ำมนต์โดยเฉพาะเลยนะครับ บางคนบอกว่าเวลาผมทำคลิปนะครับทำคลิปลงไปทำไมบอกว่า ตัวเลขมันไม่เข้านะครับ มันเข้ามาสองสองงวดซ้อนนะครับ แต่ว่าบังเอิญนะครับบังเอิญตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่ ที่เรามาทำนะครับ เป็นคลิปที่คนดูน้อยมากนะครับ ดูน้อยมากนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเวเวลาหลายคนบอกว่าเวลาทำคลิปไม่รู้ว่าเข้าหรือไม่เข้านะครับ แต่ที่จริงแล้วมันเข้านะครับ งวดนี้มันเป็นงวดที่สามนะครับ เพราะว่าผมตามมาแล้วสองงวดนะครับ งวดครั้งแรกนี่อยู่ที่ขันน้ำมนต์มันแปดแปดนะครับแปดแปดพอมางวดที่แล้วมันเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดชัดเจนเลยนะครับ ก็หวังว่าวันนี้นะครับ เราจะเข้าไปด้านในนะครับ หวังว่าขันน้ำมนต์งวดนี้นะครับ มันจะตรงนะครับ มันจะตรงเหมือนงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ผมย้ำนะครับเป็นงวดที่สามนะครับ หวังว่ามันจะติดต่อกันสามงวดนะครับ คลิปนี้ก็ผมย้ำนะครับ ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เป็นได้แค่แนวทางนะครับ เป็นได้แค่แนวทาง ผมเองก็ไม่ได้ทราบหรอกนะครับ ว่า ตัวเลขมันออกตัวไหนนะนะครับ ก็คือผมอยากจะฝากนะครับ ถึงทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับที่ขันน้ำมนต์นะครับ เจาะจงที่ขันน้ำมนต์เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศ แล้วก็ไปดูที่ขันน้ำมนต์เลยนะครับ หวังว่าเราจะได้ตัวเลข ที่ชอบกันนะครับ เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่า แล้วก็มานะครับ มาสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกเหมือนเดิมนะครับ ที่วัด รางวัลที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาหารางวัลที่หนึ่ง คุณยายได้ตัวไหนครับ
บ่ได้ยาย
แต่ไปเบิ่งขันน้ำมนต์บ่ขันน้ำมนต์ได้ตัวใด
เบิ่งบ่ฮู้
โอ๊ย
ย่าย่าไปเอาในอันนั้นบอกคนแน่ย่าได้ตัวใด
ได้ตัวใด
อันเห็นในหันนั่นบ่มันบ่ชัดแล้วยายบ่ฮู้จักสิเว้า
ตัว ตัวใดตัวใดตัวใดเพื่อผมเอาให้โชคนำยาย
อัน เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังอันนั้น เจ็ดหก เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า
เออ
เจ็ดหกห้าเบิ่งอยู่บนไหน
ในขอนใหม่
อยู่ในขอนไม้อ๋ออยู่ในเจ้าแม่ตะเคียนบ่
อืม
อ๋อเจ็ดหกห้า
อืม
โอ้ครับครับงามงามงามมักอยู่ตัวนี้
ใช่
เจ็ดหกห้า
แต่งวดก่อนนะยายถูกได้สามตัว
ฮะ
อืมยาย
อ๋อยายเพิ่นยายยายเพิ่นถึกสามตัว
โมนั่นยายเราเคยเอาถูกไง
ว่าเพิ่นเอาอยู่นี่แม่นบ่
เออหมองเก่าเรานั่นล่ะ
แต่กี้ก็มา
อ๋อเอาบ่องเก่าแม่นบ่
ก็มาเอาได้ได้สี่เจ็ดหกสามตัวตรงๆเลย
งวดก่อนก่อนนู่น
อ๋องวดที่แล้วได้สามตัวตรงๆเลย
โอ้สุดบ่แต่พี่ไก่กำลังมาอีก
มือนี่ละเนี่ยจะกลายมือนี่ละแล้วว่า
<laughs>
บ่แต่ปุ่นดอกโตอันนั้น
อ๋อ
มือนี่แหละแล้วมานะ
อืมมื้อนี้นั่นได้
เจ็ดหกห้า
เออเจ็ดหกห้าเหลือเบิกจังหนึ่งก็คือจังเจ็ดหกเจ็ดไปจังสาม
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกห้า
อืมคือจังจังสาม
เนาะ
อืม
ยายอายุเท่าไหร่ยายอายุเท่าไหร่ ยายอายุเท่าคุณคุณคุณยายอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้าปีเขานี่
เออนั่นแหละซื้อเจ็ดหกห้าห้าหกเจ็ดนั่นแหละ มัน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 ผมสิได้ซื้อนำ
มาเอาชุดนั้นจากไผเดี๋ยวโอ้ยหนูสิซื้อน้ำย่ายในละคนมันซื้อกับถือคักอยู่แล้ว
แม่นบ่ ยายอยู่บ้านอยู่ทางใด
กันทะลม
อ๋ออยู่กันทะลมโอ้ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เออ
ผมสิได้ไปหา
อืม
จำหน้าผมไว้ในเด้อจำหน้าผมไว้ในเด้อเดี๋ยวสิจำผมบ่ได้เด้
เออซื้อจังไดล่ะ
เออ เจ็ดหกห้าห้าหกเจ็ด
ซื้อจังไดล่ะ
ชินครับชินครับมาแต่มาแต่สุรินทร์ครับ
บ่
เออเดี๋ยวผมถือผมก็สิหายายคือกันไปหายายคือกันเจ็ดหกห้าแม่นบ่
อืม
นี่นะครับคุณยายเพิ่นบอกว่าเจ็ดหกห้านะครับเจ็ดหกห้าห้าหกเจ็ดนะครับ อืมแม่ค้านี่ส่วนมากงวดนี้เพิ่นหาตัวใดอยู่นี่
เก้าห้าค่ะเก้าห้าห้าเก้า
เก้าห้าอ่ะ เก้าห้าอีกแล้วโอ้โหไปที่ไหนก็มีแต่คนหาเก้าห้านะครับ
ห้ากับเก้าห้านะ
เอานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับไปกันต่อ นะครับเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับเข้ามาด้านในแล้ว เดี๋ยวเราเดินหน้าไปที่ขันน้ำมนต์เลยนะครับ วันนี้จะได้เลขขันน้ำมนต์หรือเปล่านะครับ พี่น้องประชาชนก็ยังคงมาเยอะเหมือนเดิมนะครับเยอะเหมือนเดิม
ชมอีกครั้งหนึ่ง เห็นตัวไหนบ้าง เหมือนเลขหกหรือเลขเก้ามันจะมาอีกหรือเปล่า เนาะ เลขสี่ไทยหรือเปล่า
สี่ก็ได้ห้าก็ได้อะ
อ่า แต่เลขเก้าอาจจะเป็นเลขหนึ่งไทยก็ได้ แต่เลขเยอะ เยอะกว่างวดที่แล้วเนาะ
เลขเยอะงวดนี้เลขมันเยอะ แต่ส่วนมากถ้ามาแบบนี้มันจะเป็นเลขเก้านะไอ้หนึ่งไทยเนี่ยถ้าแบบนี้หลายที่เลยมันชอบเป็นเลขเก้า เก้าสอง เก้าสี่เก้าห้า นั่นก็ ห้าสอง หกห้าสอง
ครับ ก็เสียดายเนาะที่งวด ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ เราก็ยังเสียดายเลยนะฮะ
นี่ครับด้านนอกก็เป็นตัวไหนนี่
นะดูกันเอา เหมือนเลขสี่ เลขห้าเลขหก
เลขสี่เลขห้าเลขหกแต่ถ้ากลับอย่างนี้นะเอา เราแอบกลับเลขดิถ้าเกิดกลับอย่างนี้
อย่าไปกลับอย่าไปกลับ
กลับอย่างเงี้ย นี่ นี่ สี่สองเก้า สี่สองเก้ากลับมาเป็นอย่างนี้ก็ได้ เป็นหกสองก็ได้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เดี๋ยวเรากลับไว้เหมือนเดิม
ระวังหัก กลับเลขห้า
เลขห้าไม่ได้กลับเมื่อกี้
อันนี้เนี่ยกลับเนี่ยกลับ ระวัง เบาๆ
ไม่ได้กลับมันอยู่อย่างนี้เมื่อกี้
เป็นเลขห้าไง มันคือกลับเออ
อ๋อ
นี่ตอนที่มา
เอานะครับ ซื้อก็กลับไปกลับมานะครับกลับไปกลับมา อันนี้เรากลับให้ดูเป็นตัวอย่างนะ นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เพราะว่าเลขขันน้ำมนต์มันเข้านะครับมันเข้านะครับงวดที่แล้วนะครับ นี่นะครับ งวดที่แล้วมันสองเก้าเจ็ดนะครับอยู่ในนี้นะครับสองเก้าเจ็ดชัดๆเลยนะครับ มางวดนี้เห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ หวังว่าทุกท่านจะโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในวัดนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็ครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ มีความสุขความเจริญนะครับ ผมย้ำนะครับ ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ถือว่าพาทุกท่านมาทำบุญมาไหว้พระนะครับ มาทำบุญมาไหว้พระด้วยนะครับ นะครับ พี่น้องประชาชนก็หลั่งไหลมากันเยอะนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้เป็นวันหยุด เยอะนะครับ คนเยอะทั้งวันนะครับ เยอะทั้งวันเลย ก็สวยงามนะครับ สวยงาม นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ มีของฝากก็มีนะครับ ของฝากของที่ระลึกนะครับ ก็มีประชาชนนะครับ เข้ามาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ